อันนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับ คือเมื่อวานผมก็ลอง เอาทรายมาใส่เนาะ ใส่กระชังบก ปกติ มันไม่มีเนาะมันไม่มีทรายตรงเนี้ย อันนี้ นี่เห็นไหมครับสังเกตว่ากบส่วนน้อยก็จะอยู่ในน้ำก็จะไปอยู่กันบนทรายเพราะมันเย็น เหมือนที่เราคิดไว้เลย มันก็ เนาะ เหมือนที่ผมบอกว่าเด็กก็คือกบกบก็คือเด็กมันคล้ายๆกัน สัตว์ก็เหมือนมนุษย์บางทีเนี่ยเราค่อยๆศึกษาไป อันนี้ผมจะใส่หินไว้ด้วยเนาะ เห็นไหมครับ หินกรวด ใส่ไปเพื่อ ทดลองว่ามัน สัตว์เขาจะชอบไหมอะไรไหม คือเราไม่รู้อะไรเลยเนาะบางทีเราก็ต้องเรียนรู้ ดีกว่าเราอยู่เปล่าๆเนาะ ถ้าเราไม่พยายามเรียนรู้มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ มาอีกด้านหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น ไอ้ ตัวเล็กตัวชุด ของตัวเล็กนะครับที่ผมคัดไว้แล้วมัน ที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ มันก็ อันนี้ผมใส่ทราย มีที่พักอ่ะมีที่พักที่เย็นๆเขาก็ชอบมาเห็นไหมครับเขาจะอยู่พยายามอยู่ที่มันเย็นๆที่ เช่น อิฐแดงอันนี้มันอิฐเผาเนาะ เนี่ยเขาจะไปอยู่ตรงนั้นครับ เห็นไหมครับส่วนน้อยจะอยู่ในน้ำอันนี้จะมีพวก มูลเขา อะไร ฉี่นะ มีมูลมีปัสสาวะมีฉี่ของกบเนาะ มันก็จะอยู่ในน้ำนี่แหละมันอย่างว่าอะไรกลิ่นจะคาวแรงอันนี้ข้อเสียของกระชังบกนะครับ อันนี้ผมถ่ายกลางคืนเนาะมันก็เลยนี่ผมจะทำเดี๋ยวการ คลิปหน้าผมจะบอกแนะนำวิธีทำ กระชังบกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีเทคนิค การทำ ง่ายๆครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง วันนี้จะให้ดูว่ากบเขาสนใจกับทรายเนาะ เห็นไหมครับ นี่ผมให้ดู opposite นี่ตรงกันข้าม ระหว่างไอ้เจ้าตัวเล็กกับไอ้นี่ตัว3 บาทนะ ที่ผมแยกมาเพราะว่ามันโดนตัวใหญ่กัด มันก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ เห็นไหมครับ เหมือนกับเขาก็ หวาดกลัว เนาะ หวาดกลัวไม่ค่อยกินอาหารผอม เราจะทำไงเราก็ต้องหาวิธีแก้ไขไปเรื่อยเพราะ <laughs> มันหน้าที่ของเรา <laughs> ถ้าเราไม่แก้ไขจะแก้ให้เราเนาะ นี่ครับเลยพา เอามาถ่ายให้ ท่านทั้งหลายชมว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เรื่องที่ผมไม่ถ่าย ให้ดูสักทีไอ้กระชังบกเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแรง อะไรอ่ะไม่มีแรงจูงใจเนาะ มันสู้ไอ้บ่อดินไม่ได้ไอ้บ่อที่ <coughs> ผมทำอ่ะในสวนเนาะ ผมว่าตรงนั้นมันตื่นเต้น ตรงนี้ข้อเสียคือกลิ่นจะแรง ผมใช้ทุกอย่างเหมือนกันหมดจะเลี้ยงเหมือนกันหมด คืออาหารเหมือนกัน จุลินทรีย์เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน แต่เพียงแต่ต่างกันตรงน้ำเนี่ย อันนี้ไม่มีดินเนาะ วันนี้ก็เริ่มใส่ทรายเมื่อวานเริ่มใส่ทรายมา แล้วก็จะดูกันว่ามันจะดีไหม แล้วผมก็จะพยายามอัปเดตเนาะให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆจะได้รู้ว่าอันไหนดีที่สุดของถ้าเราคิดจะเลี้ยงกบอะไรจะดีที่สุด ใครสะดวกอย่างไหนก็ทำได้นะสะดวกอย่างกระชังบกพื้นที่แคบก็ทำได้ก็ทำแบบนี้ ถ้าใครสะดวกมี พื้นที่เป็นดิน มากๆเนาะอย่างบ้านเราใครมีพื้นที่กว้างขวาง มีดินเยอะๆก็ทำอย่างที่ผมแนะนำ มันดีกว่าเราไปซื้อ อะไรคือนิสัยผมจะไม่ชอบเลยไอ้ปูนซีเมนต์ ผมเบื่อการทุบทำลาย ผมไม่รู้จะไปทิ้งไหน ผมชอบอย่างเงี้ย หรือง่ายๆอะไรง่ายๆถ้าเราเลิกหรือเราไม่ทำหรือเราเบื่อเราจะเปลี่ยนแปลงสภาพเคลื่อนย้าย มันง่ายกว่ากันเยอะ เนาะ อันนี้ฝากเป็นข้อคิดให้ทุกคน ว่าทำไมผมถึง ไม่ถ่ายให้ดูสักทีไอ้กระชังบกนะครับมันไม่ค่อยโต นี่รุ่นไอ้นี่ผมคัดมาในตัวใหญ่ที่สุดนะ ตัวใหญ่ที่สุดในบรรดาไอ้รุ่นจิ๋วรุ่นหลังอ่ะที่ผมจะถ่ายดูถ้าใครดูคลิปผมตลอดก็จะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยรุ่นของไอ้ตัวเล็ก ตัวจิ๋วแต่มันโตไวกว่าเพื่อนนะมันจะไปกัด ตัวเล็ก และตัวเล็กก็จะอยู่ที่เก่าอ่ะตอนนี้ผมดูแล้วตัวเล็กมันเริ่มจะโต บางตัวอาจจะดีกว่าตรงนี้อีกเนาะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ อันนี้ให้ดูเมื่อกี้ผมถ่ายไอ้กระชังบกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อดิน ไอ้บ่อดินของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นบ่อหรอกมันก็เป็น ที่ผมถ่าย คลิป ชีวิตดีๆของกบนี่ครับตอนนี้มันก็ไม่ค่อยดีๆแล้วมันจะเลอะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ผมจะอนุรักษ์คือว่าต้องมีไฟให้เขา ถ้าวันไหนมีแมงเม่าก็ อิ่ม อิ่ม อิ่มอร่อย อิ่มจังตังอยู่ครบนะ <laughs> นี่ครับผมว่าตรงเนี้ยมันจะโตดีกว่าโตอันนี้เป็นตัวเล็กเนาะ ที่เหลือที่เราไม่ได้คัดไปละ ไอ้ ก็เหมือนว่าผู้ด้อยโอกาส ไอ้ตัวใหญ่ๆเขาคัดไป เป็นทหารกันหมดเลย <laughs> อันนี้ไม่ได้ผมคนเดียวเนาะไม่ได้ว่า ตัวเองจะบอกว่ามัน เล็กกว่ามันใหญ่กว่าไอ้ ทั้งแฟนทั้งลูกผมอะเขาก็ความรู้สึกเดียวกันอะเนาะเพราะเขาเห็นตลอด เขาก็บอกว่าอันนี้มันจะใหญ่กว่าไอ้ที่เราคัดไปตอนแรกสิ โอเค วันนี้เลยเอามาให้ดูเนาะเดี๋ยวจะหาว่าแหมไม่ให้ดูสักที โอเคครับขอบคุณมากที่ติดตามชมหลายๆคลิปนะครับวันนี้สวัสดีครับ